นี่ผมไว้แล้วนะเจ้าเห็ดละโงกนะ นี่ ดอกนี้งาม หนาๆเลย กี่ดอกนี่ โอ้ย ดอกงามมาก กี่ดอก ขนาดกับดอกงามเลยเจ้า ออกอยู่กลางแดดเลยเจ้า นี่เป็นเห็ดถ่านน้อย สวัสดีเจ้า อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้า วันนี้แพงพาขึ้นดอยหาเห็ดอีกเช่นเคยนะเจ้าเนาะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะเจ้าเนาะ ป่าหลังบ้านแพงเองนะเจ้า แต่ว่าแพงมาก็พอได้เก็บอยู่นะเจ้า ไป ลุ้นตวยกั๋นกับแพงวันนี้อีกวันว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่านะเจ้า จุดแรกเฮาเจ้า เป็นเห็ดถ่านนะเจ้าเนาะ ถ่านน้อย เห็ดถ่านน้อยเลย คนบ้านแพงว่า ถ้าเกิดว่าไปซื้อเห็ดตี้ไหนอะ ถ้าแบบเอาเห็ดถ่านนั้นนี่ใส่อะ เป๋นยา อุ้ย เป๋นรานะ เปิ้นถือว่าเป๋นยาเจ้า นี่ ขนาดได้อยู่ มาตัดได้เฒ่าดีนะเจ้า เดี๋ยวแพงจะหาแล้วขึ้นไปบนภูเขานะเจ้า เหมือนแพงจะเห็น เห็นอะไรเจ้า สองดอก ขนาดสวยมาก ดอกนึง ตอนนี้ใบไม้เนาะ ยังจะใจ้ ใจ้ก็ล่ะ เฮ้ย นี่ กี่ดอกนี่ โอ้ย ดอกงามมาก กี่ดอก ขนาดกับดอกงามเลยเจ้า เห็ดละโงกกะเจ้า นะ ดอกนึง อุ้ย ปู๊นอีกเจ้า นี่ผมไว้แล้วนะเจ้า เห็ดละโงกนะ นี่ถือว่าดอกงามเลยนะเจ้าเนี่ย นะ โอ้ย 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 เห็ดเกือบเหยียบเจ้า นี่ ดอก ดอกบ่ใหญ่ นี่ดอกน้อย เห็ดนาแลเจ้า เฮ้ย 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 ไปลอง เห็ดละโงกเจ้า นั่น อีกแล้ว อีกแล้ว นี่ถือว่าดอกหนา ดอกงามเจ้า ดอกนี่นะ ฮะ ก่ำลังจี่เลยเจ้าเนี่ย นี่ อันนี้ดอกเจ้า ได้ ฮะ ปน ปน ปนเจ้า ปนนี่ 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 ต้องค่อยๆเดินนะเจ้าเนาะ นี่นี่นี่อีกดอกนึง เอาไว้ โอ้ดอกนี่ เฮ้ยงาม หนาๆเลย โอ้ดอกนี้แพงเหยียบไปกี้ นี่นี่แหมเจ้า นั่นแหละแน่น้อยนั่นอีกสามเลย ฝนมันตกอยู่นะเจ้าเนี่ยแพ้ว่าบ่ตกนะ ดอกตุ้ม เห็ดทานเจ้าทานหน่อย โอ้มีจุดละดอกนะเจ้าเนาะ เนี่ยออกอยู่กลางแดดเลยเจ้า นี่เป็นเห็ดทานหน่อย ตอนนี้น้ำอิงก็ขึ้นมาติ๊กๆเลยเจ้าดอตีหันขาวๆนั่นคือน้ำนะเจ้า น้ำอิงนะเจ้าขึ้นมาท่วม ไหลนาท่วมสวนเขาหมดนะเจ้าเนี่ยเนาะ นี่ กี่ดอกวะ นี่ สองสามดอกเจ้าอยู่นี่ ก่อขาวเจ้าโอ้ยหอยกิน ดอกนี้เท่าปล่อยเชื่อเจ้า นี่ ขนาดเนี้ยสวย เนี่ย นี่ เห็ดอะไร ดอกนี้ ลองออกดอกน้อยเจ้า ดอกน้อยๆเอาออกเถอะ นี่นั่นแหละเจ้า นี่เป็นเห็ดนางปลาดุกเจ้า ปกติเจอเป็นหมู่นะเจ้าเนาะหลังๆถ้าจะบ่ค่อยมีละ สมัยที่แพงพามาให้เจอเท่าไหร่นะเจ้า นี่ มันก็ นี่ มันจะใส่อีกดอกนึงใช่แล้ว เห็ด มันออกกับซอกหินเฮาเจี้ยเจ้า พี่น้อง เห็นไกลๆ เห็ดโคนเจ้า เห็ดโคนหรือเห็ดปวกเนี่ย นี่ ดอกหนึ่ง ว้าหัน ที่เจ้ามีบ่หลายหันมีสามดอก มีนี่ดอกเจ้า กำลังจุ่มเลยเนาะ โอ้ ดอก สี่ดอกเจ้า กำลังตุ่มเลยเนาะ ตามด้วยเห็ดถ่านเจ้า ถ่านน้อย นี่ ออกอยู่บนกองหินเลยเจ้า ดอกแข็งดีมากเลยอะเจ้า กลางแดดเลยเจ้า ดอกนี้ ดอกหนาใหญ่มาก อีกดอกนึงเจ้า พี่น้อง นี่แพงเจออยู่ข้างห้วยนี่เจ้า ข้างน้ำนี่ นี่ นั่นแหละใหญ่เจ้าเนี่ย นี่ ดอกนี้เหมาะ แพงก็ถึงบ้านแล้วเจ้าเนาะพี่น้อง นี่ผลงานแพงเจ้าได้ประมาณสักหน่อย สักพอตะกร้าได้สักแก๋งนึ่งนะเจ้า เห็ดเฮา นี่ ก็จะเป๋นเห็ดรวมนะเจ้า นี่แพงก็จะล้างนะเจ้าเนาะ ทำก๋านล้าง ล้างเห็ดเลย เห็ดลงน้ำนะเจ้า เห็ดละโงก นี่ เห็ดละโงกบ้านแพงฮ้อง เนี่ย เป๋นเห็ดละโงกตี๋นต่ำ คนว่าบ้านแพงบางคนเปิ้นบ่กิ๋น ก็เป๋นเห็ดละโงกแหละ ล้างเห็ดเด้อ ใส่น้ำเลย เคล็ดลับล้างเห็ดของแพงนะเจ้าเนาะ ถ้าเฮาเห็ดแบบเนี้ย น้ำตี้ใช้นะเจ้า ของแพง แพงจะใช้เป๋นน้ำอุ่น น้ำอุ่นเลย มันจะทำหื้อเฮาล้างเห็ดง่ายเจ้า แบบนี้ ดอกเห็ดตี้มันแบบว่า นั่นมันจะทำหื้อเห็ดแบบดอกมันจะดูเหนียวขึ้นเจ้า แล้วก็ผิวข้างนอกมันจะมันๆ ลื่นๆ นะ เป๋นลักษณะหื้อเป๋นแบบน้ำอุ่นนะเจ้าเด้อ หามา หามาก็มาล้างไว้ เห็ดวันนี้ตั้ง เดี๋ยวก็แพงก็จะเอาไว้นะ เอาไว้แล้วก็จะใส่ตู้ไว้เจ้า ไว้กิ๋นวันหน้านะเจ้าเนอะ เห็ดละโงกขาวดอกใหญ่ก็พอมีนะ บ้าน บรรยากาศทุ่งนานะ ตะวันก็กำลังจะตกดินนะเจ้าเนาะ วันนี้แพงไปหารอบบ่ายนะเจ้าเนาะ ไปแม่ปอจะแลงละ แพงใช้เวลาหาอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะ หาเห็ดมานี่ประมาณชั่วโมงเดียว แล้วก็บ่ได้เข้าไปป่าลึกเจ้า บ่าวไทบ้านบ่ได้ไปตวยนะเจ้า วันนี้บ่าวไทบ้านไปหาปลานะเจ้า ไปใส่เบ็ดต๋ามทุ่งนานะเจ้า หาป๋าอยู่ ตะตี้ลายน้ำท่วมปู้นแหมเจ้า ก็ต๋อนนี้ข้างล่างนี่ของแพงเป๋นน้ำอิงเจ้า น้ำอิงก็ขึ้นมาติ๊กๆ ไหลมาติ๊กๆ แล้วเจ้า แพงว่าไปเอามาให้ก่อน ถ้าแก๋งก็หม้อใหญ่อยู่นะนี่แพงว่า โอ้ พี่น้องเฮ้ย บ่น้อยแหละ นี่ ได้อยู่ เห็ดนาแลเจ้า เห็ดละโงกเจ้า แล้วก็เห็ดโคนเหียน้อยนึ่ง ถ้ารวมๆ ถ้าหมู่นี้ถ้าแก๋งรวมกั๋นก็ถือว่าเหมาะขนาดนั้นเจ้าเนาะ จับพอดีแหละ เอาละเจ้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้า เดี๋ยวแพงก็จะล้างเห็ดต่อละเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า พิกัดก็ที่เดิมนะเจ้าเนาะ ป่าหลังบ้านแพงนะเจ้า ที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเจียงฮายเจ้า ก็ ช่วงนี้เห็ดทางแม่ฮ่องสอนออกนะเจ้าเด้อ เห็ดละโงกออกอยู่ เท่าตี้ฟังมา แต่ว่าแพงบ่ได้ไปนะเจ้า ช่วงนี้เพราะว่าน้ำบ้านแพงมันบ่นิ่งนะเจ้าเนาะ ก็น้ำเองก็ขึ้นติ๊กๆ ละ แล้วก็โอกาสตี้พายุก็จะมา น้ำป่าก็จะมา แล้วก็ตี้อยู่บ้านก็จะมีแต่คนเฒ่ากับละอ่อนเนาะ กับลูกเนี่ย ก็เลยต้องอยู่บ้านเจ้า เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะเจ้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า นี่ ไป เดี๋ยวล้างให้ก่อนเด้อ ยังไงฮะ ยังไงฮะ มานี่มา เมีย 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 เมียมา มากะล่ะ อ่ะ ตัวจะกินกะฮะ ตัวกินได้กะฮะ ตัวกินได้กะ ตัวกินได้กะ ตัวเลี้ยงลูกตัวนี้ ตัวเลี้ยงลูกตัวนี้ ไปจีช่างแมวนะ แมวนะ จังแมวจะใจ จังจัง จังจัง จังจังแมว เดี๋ยวจะล้างมือผลติดแมวนะ เอามา มา มาตัวนึง เอามา มา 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 โอ้ ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้เป็นตัวผู้นี่ อ่ะ อ่ะ จีฮักมีจัง จัง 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 จังมากเลย <laughs> มันเคี้ยว คือ เอาลงไป